สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง IBYOU นะครับวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับหลังจากหายไปนานนะครับซึ่งเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็เป็นตามคลิปอะแหละ animation ของ Blue Lock นะครับสุดยอดมากๆนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานจากการนำคลิปนะครับเพราะช่วงนี้กูไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลยนะแล้วผมก็ขอแจ้งไว้เลยนะครับสำหรับคนที่เป็นคนดูเก่าของช่องผมก็คือผมไม่น่าจะได้ลงคลิปรายสัปดาห์แล้วนะครับน่าจะลงคลิปตามใจฉันเต็มตัวเลยถ้าว่างกูก็ลงไม่ว่างกูก็ไม่ลงนะส่วนรายละเอียดที่เหลือเกี่ยวกับการทำคลิปของกูในอนาคตก็จะแจ้งให้อีกทีหนึ่งในชุมชนของ YouTube นะครับซึ่งผมก็พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมว่าผมไม่ค่อยว่างแล้วผมไม่มีเวลาทำคลิปนะครับไอ้แต่แบบแม่งมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ Blue Lock นี่แหละตอนล่าสุดเลยเนี่ยกูดูเสร็จปุ๊บอะกูต้องทิ้งทุกอย่างเลยเว้ยเสียสละเวลาอันมีค่าของกูที่แบบกูควรไปทำอย่างอื่นมาทำคลิปนี้นะครับแล้วก็กูขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าคุณเป็นแฟนคลับ Blue Lock อะหรือแบบเป็นคนที่ไม่ชอบเวลามีคนมาด่า Blue Lock นะครับปิดคลิปไปเลยกูด่าแน่นอนคลิปเนี้ยแล้วที่กูด่าก็ด่าแค่อนิเมะ Blue Lock ด้วยกูไม่เคยอ่านมังงะ Blue Lock เคยเห็นแค่ผ่านๆแต่ไม่ได้อ่านจริงจังนะอยากชี้แจงไว้ตรงนี้เลยเผื่อการมีคนเข้าใจผิดนะซึ่งก็เริ่มเลยก็ได้มั้งโดยได้ให้ผมพูดถึง Blue Lock นะถ้าพูดตามตรงอ่ะผมก็ไม่ได้ชอบ Blue Lock แล้วแหละภาคแรกแล้วแหละโดยมันก็มีสี่เหตุผลหลักๆแหละก็คืออย่างแรกมันคือความไม่ make sense ของเรื่องนะครับอย่างพวกแบบอะไรอ่ะจะปั้นนักกีฬาฟุตบอลอ่ะเอ๊ะแต่แม่งไม่ควบคุมอาหารบวกกับหลักการบอลบางอย่างที่แม่งแบบแม่งหลุดโลกมากๆนะครับอย่างที่สองก็คือความเบียวอ่ะคือกูไม่รู้เว้ยเรื่องนี้แม่งแบบมันเบียวอ่ะเอ้กูไม่ได้จะบอกว่าอนิเมะมันเบียวไม่ได้นะเว้ยมันเบียวได้นะแต่แบบเรื่องนี้แม่งเยอะจนแม่งน่ารำคาญอ่ะอย่างบาจิระที่แม่งมีปีศาจในตัวหรืออิซากิที่แม่งบ่นจะเป็นอีโก้อีโก้หรือลินที่แม่งเบียวอะไรของแม่งไม่รู้อ่ะแล้วเหี้ยแล้วอย่างที่สามมันก็คือความปากหมาของเรื่องนี้นะครับอันนี้ผมว่ามันก็เป็นปัญหาหนึ่งที่แบบถ้าไม่นับ animation ผมว่าผมมีปัญหากับสิ่งนี้เยอะที่สุดเลยคือมันเป็นอะไรกันอ่ะตัวละครใน Blue Lock แม่งปากหมาเกือบทุกคนเลยเว้ยแม่งด่าคนอื่นไปทั่วขนาดตอนแม่งเรียกแบบชื่อแม่งยังไม่เรียกแบบชื่อจริงๆเลยบางทีแบบมันต้องมีฉายาหรือชื่ออะไรบางอย่างที่แม่งต้องเอาไปเหยียดตัวละครอีกตัวละครหนึ่งอะซึ่งกูไม่รู้ว่าทำทำไมเว้ยกูว่าแม่งไม่ใช่บทสนทนาของคนปกติอะถ้ากูโดนด่าอย่างนั้นกูอาจจะเรียกตำรวจมาจับแม่งแล้วก็ได้อะอย่างที่สี่ก็คือประเด็นสำคัญของเรื่องนี้แหละแม่งก็คือ <laughs> animation ของเรื่องนี้นะครับผมไม่รู้ไม่มีใครสังเกตเหมือนผมว่านะแต่ Blue Lock animation มันไม่ได้ดีตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับมึงมึงดูดิ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าท่าวิ่ง Roblox ซี จี เรื่องนี้มันไม่ค่อยดีเว้ยเมชั่นมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นมึงเห็นไหมแบบบางทีมันมีตัดฉากมันก็เป็นแบบตอนแม่งแบบจะโฟกัสตัวละครบางตัวแม่งก็จะใช้ฉาก background สีขาวๆหรืออะไรสักอย่างของมันอะเพื่อลดงบในการวาดมั้งกูไม่รู้เหมือนกันทั้งที่แบบในเรื่อง setting แม่งก็น่าอยู่แค่ห้องนอนห้องนักกีฬาห้องฝึกกับสนามบอลเนี่ยแหละแม่งก็คงไม่น่ามีแบบ background อะไรให้วาดเยอะแม่งยังแบบวาด background สีขาวเลยแต่ได้พูดโดยส่วนตัวของผมจริงๆอะ animation Blue Lock มันก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นมั้งผมให้ภาคแรกมันอยู่ในระดับปานกลางค่อนข้างไปทางแย่นะครับแต่ซีซั่นสองอะ แม่งของจริงเลยเว้ยแม่งแบบแย่แบบแย่เหี้ยๆไอ้เหี้ยกูรู้ตั้งแต่แม่งกูดู พี วี ตอนนั้นแล้วกูกำลังแบบสอบปลายภาคอยู่เลยแบบเหี้ยกูเห็นเฮ้ย พี วี Blue Lock ใหม่มาไอสัตว์กูดูปุ๊บไอ้เหี้ยกูหมดหวังตั้งแต่กูดู พี วี เลยพอมาดูจริงอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าแม่งจะดีขึ้นกว่านี้นะไอ้เหี้ยแต่แบบแม่งแย่กว่าที่กูคิดอีกอะแม่งมีหลายคนเรียกใช่ไหมว่าเรื่องนี้เป็น PowerPoint Lock พี เอ็น จี Lock ซี จี Lock ไอ้เหี้ยซึ่งจะเรียกเหี้ยอะไรก็เรียกไปเถอะเพราะว่ากูเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะแบบซีซั่นแรกแม่งยังขนาดนี้มึงดูซีซั่นสองดิไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่แค่ ซี จี Roblox แล้วแม่งแบบ
Oh my God, bro.
เนี่ย
Oh, hell no, man. What the?
เข้าใจไหมแม่งโคตรเหี้ยแล้วคำถามที่อยากจะถามคือทำไมมังงะที่ขายดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม มันทำได้แค่นี้วะเอ๊ะคือผมไม่โอเคมากๆนะเว้ยเพราะเอาจริงอะถึงผมจะไม่ได้ชอบ Blue Lock นะแต่ผมคิดว่า Blue Lock อะมันเป็นอนิเมะที่แบบมันมีเอกลักษณ์ประมาณนึงเลยนะเว้ยแบบพวกอีโก้พวกเตะบอลอะผมว่ามันทำมันอะไรอยู่นะซึ่งนั่นแหละผมคิดว่ามันเป็นแบบอะไรเอกลักษณ์ที่ทำให้คนมันติด Blue Lock เว้ยแล้วคนก็ชอบหลายคนเว้ยในภาคแรกถึงแบบมันอาจจะไม่ได้เป็นอนิเมะที่แบบมันสุดยอดสุดติ่งอะไรขนาดนั้นนะแล้วนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมดูอนิเมะเรื่องนี้ต่อในซีซั่นสองเนี่ยนะถึงผมจะไม่ได้ชอบมากเพราะผมคิดว่าเอออย่างน้อยมันอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำมากขนาดในซีซั่นแรกแต่แบบมันก็ยังทำอะไรบางอย่างเว้ยแต่พอมาดูซีซั่นสองแล้วกูได้อะไรอ่ะคือแบบกูไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้นะอาจจะเป็นปัญหาใน production หรืองบน้อยกูก็ไม่รู้เว้ยถ้าพูดตรงๆก็คือแบบไม่พอก็ไม่ต้องทำได้ไหมอ่ะไอ้เหี้ยแบบเนี้ยปล่อยให้มันดีของมันในมังงะไปอ่ะหรือที่คุณทำอนิเมะแบบนี้ออกมาเพราะว่าอยากโปรโมทมังงะเฉยๆหรือแบบเอ้ยเราทำไม่ต้องดีก็ได้วะเพราะแบบยังไง Blue Lock ไม่ก็มีฐานแฟนคลับอยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่งยังไงก็มีคนดูแต่ไม่ต้องทำดีก็ได้แหละมันมีคนดูอยู่แล้วอันนี้อาจจะเป็นแค่ข้อสันนิษฐานของผมนะเว้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงอะไรผมไม่ได้จะปรักปรำนะเพราะยังไงผมก็ไม่ใช่คนในนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่มีทางรู้เรื่องเบื้องหลังของ Blue Lock แน่นอนนะครับแต่สมมุตินะถ้ามันเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆก่อนหน้าเนี่ยผมก็อยากให้พอเถอะผมขอพูดในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งที่กูจ่ายเงินมาดู Blue Lock นะแต่นี่คือสิ่งที่กูสมควรได้รับจริงๆเหรอไอสัตว์คือแบบแค่กูดูฟรีกูยังพิจารณาตัวเองเลยแต่นี่กูจ่ายเงินมาดูนะเว้ยอ่ะจริงๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเว้ยคือแบบมันไม่ได้ผิดกฎหมายในการทำอนิเมะห่วยทำอนิเมะดีเว้ยแต่ผมแค่อยากให้ลองคิดดูเฉยๆว่าแบบอันนี้คือสิ่งที่ผู้บริโภคควรได้รับจริงๆเหรอหลังจากดูอ่ะเออแล้วมีอีกเรื่องนึงนะครับก็คือแบบเรื่องที่แบบหลายคนใน TikTok แม่งพูดว่าแบบเฮ้ยที่จริงอ่ะสตูดิโอมันกำลังเก็บเงินเพื่อไปแบบทำ arc สู้กับ ยู ยี่สิบ อยู่นะเว้ยเฮ้ยตั้งความหวังก่อนหรือแบบทนทนดูไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมันก็ดีเองซึ่งในส่วนเนี้ยว่าแบบเขาเก็บงบไปทำ ยู ยี่สิบ ผมไม่รู้แม่งจริงไหมนะเพราะผมเห็นบางคนก็บอกนักพากย์มาบอกเองหรือสตูดิโอมาบอกเองแต่ผมยังหาแหล่งข้อมูลที่มันน่าเชื่อถือไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าทุกคนมีก็ลองมาเมนได้นะแล้วก็ส่งลิงก์มาแต่ถึงเรื่องเนี้ยที่แบบเขาเก็บงบไปทำ ยู ยี่สิบ มันจะจริงหรือไม่จริงนะไม่ว่าจะเป็นยังไงนะแต่อย่างแรกก็คือผมคิดว่าแบบคนไม่ได้มีความอดทนเยอะขนาดนั้นนะแล้วหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นผมในอนาคตก็ได้บางคนที่แม่งไม่ไหวก็อาจจะ drop เรื่องนี้ไปเลยก็ได้เว้ยซึ่งแบบเขาไม่รอจนจนไปถึง arc นั้นอ่ะเข้าใจไหมบางคนเขาอาจจะ drop ไปแล้วอ่ะอย่างที่สองก็คือถ้าให้คุณเลือกระหว่างอนิเมะที่แม่งตั้งใจทำทุกตอนกับอนิเมะที่แม่งตั้งใจทำไม่กี่ตอนอ่ะ คุณคิดว่าคุณอยากได้แบบมังงะหรือ light novel ที่คุณอยากให้มาทำอนิเมะเป็นแบบไหนครับ เพราะว่าคนที่บอกให้ตั้งความหวังหรือทนทนดูไปก่อนจนกว่าจะถึง ยู ยี่สิบ อะใน Blue Lock มันก็ไม่ได้ผิดนะเว้ยแต่ผมก็คิดว่าผมมีมุมมองของผมเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าผมจะเป็นตัวแทนของคนที่ไม่ชอบ Blue Lock ทั้งหมดได้หรือเปล่านะเพราะแบบผมอาจจะมีความคิดที่ทั้งเหมือนและแตกต่างจากคนไม่ชอบ Blue Lock คนอื่นด้วยที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ผมแค่พูดในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งไม่ใช่ตัวแทนของคนที่ไม่ชอบ Blue Lock นะครับอยากให้เข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยนะว่าแบบผมไม่ได้พูดแทนทุกคนที่ไม่ได้ชอบ Blue Lock นะโดยเราก็มาพูดเรื่องที่ผมตอบไปเมื่อกี้ดีกว่าที่ว่าอนิเมะที่ทำดีทุกตอนกับทำดีไม่กี่ตอนคุณจะเลือกอะไรอ่ะจริงๆผมก็ว่าทุกคนก็น่าจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วแหละผมจะไม่ยัดเยียดนะว่าทุกคนจะเลือกอนิเมะที่ดีทุกตอนอ่ะแต่ผมมาเลือกอนิเมะที่ดีทุกตอนอยู่แล้วเว้ยแค่ลองจินตนาการดูดิทำไมอนิเมะเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ทำดีทุกตอนได้แต่ทำไมเรื่องนี้ทำไม่ได้วะผมเข้าใจนะว่าแบบอนิเมะทุกเรื่องมันไม่ได้ต้นทุนสูงหรือไม่ได้มีปัญหาตอนทำเลยเว้ยมันอาจจะมีได้เว้ยแต่อย่างน้อยผมก็อยากให้อนิเมะมันยังมี movement บ้างอะเป็นแอนิเมชันที่กูดูรู้แล้วว่าตั้งใจทำถึงจะงบไม่ได้เยอะหรือมีปัญหาตอนทำอะแล้วก็ปล่อย ulti เป็นครั้งเป็นคราวแค่นั้นก็ได้เว้ยกูว่ากูไม่ได้มีปัญหาอนิเมะอย่างนั้นนะแต่ Blue Lock มัน slideshow อะมันภาพนิ่งอะไอ้เหี้ยโคตร powerpoint สัตว์ พี เอ็น จี ชิบหายมันไม่มีแอนิเมชันด้วยซ้ำอ่ะตอนนี้ Blue Lock แม่งแย่กว่าอนิเมะต่างโลกหรืออนิเมะแฟนตาซี mid ๆหลายเรื่องที่แม่งทำมาแล้วก็ขอไปทีอีกนะเว้ยขอร้องเถอะในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งอ่ะกูอยากให้เขาเลิกทำอนิเมะแบบเนี้ยเพราะว่าคุณลองดูดิอนิเมะเดี๋ยวนี้ซีซั่นหนึ่งแม่งมีกี่เรื่องไอ้แค่สามสิบสี่สิบเรื่องนี่กูไม่รวมพวก โอ เอ็น เอ โอ วี เอ Movie Special อีกนะมันเยอะไปแล้วปะผมไม่ได้อยากได้อนิเมะเยอะขนาดนี้นะในความคิดผมมันดูไม่หมดอ่ะผมว่าอนิเมะอ่ะแค่มาซีซั่นละสิบยี่สิบเรื่องอ่ะแล้วทำออกมาดีๆอ่ะมันก็พอแล้วปะคนที่ตามอนิเมะแบบตลอดเขาก็คงจะดูอยู่แล้วแหละอาจจะไม่ได้ครบทุกเรื่องแต่มันก็มันก็คงดีกว่าในปัจจุบันตอนเนี้ยที่แบบกูต้องมาแบบดูแอนิเมชัน mid ๆหรือแย่ไปเลยหลายๆเรื่องของสตูดิโอแต่ละสตูดิโอมาแข่งกันเพื่อแบบหวังแฟนคลับว่าแบบจาก original source มาดูไม่ก็แบบแฟนคลับหน้าใหม่ที่แม่งหลงมาดูจากการสุ่มอนิเมะสามสิบสี่สิบเรื่องอะนะซึ่งมันก็คือกูตอนนี้ในปัจจุบันนะฮะเพราะแบบกูเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะมากนะฮะแล้วกูก็ดูอนิเมะเยอะอยู่แต่แบบเข้าใจไหมถ้ามันไม่ใช่เรื่องดังๆกูก็ต้องไปดูท้ายท้ายแล้วมันก็จะมีแต่อนิเมะ mid mid อนิเมะต่างโลกที่อะไรไม่รู้อะแล้วกูต้องแบบไปอ่านพล็อตแล้วก็สุ่มเลือกเอาว่าแบบอนิเมะที่กูดูมันจะเป็นอนิเมะดีหรือเปล่าไม่ดีก็ drop ซึ่งผมว่าบางคนอาจจะไม่ได้แบบเป็นเหมือนผมคือบางคนแม่งอาจจะไม่ดูอนิเมะพวกนั้นเลยก็ได้ฮะดูแค่เรื่องดังๆซึ่งตรงๆผมก็อยากจะบอกให้ทุกคนเลิกดูอนิเมะจำพวก Blue Lock หรือแบบอนิเมะแบบ mid mid หรือกากแบบไม่ตั้งใจทำก็เถอะจะได้ทำให้พวกเขารู้เว้ยว่าแบบมันมีคนไม่ชอบผลงานแบบนี้จริงๆเว้ยแต่ผมก็ไม่ได้มีสิทธิ์บังคับใครอยู่ดีนะเพราะบางคนอาจคิดว่าแบบนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่มังงะหรือ light novel หรืออะไรต่างๆที่เขาชอบอะมาได้เป็นอนิเมะเลยนะเว้ยเป็นครั้งเดียวเลยแบบถึงมันจะแย่หน่อยก็จำใจดูหรือแบบบางคนอาจจะ enjoy จริงๆก็ได้เว้ยถึงแบบมาจะมีส่วนที่แบบแอนิเมชันแย่หรือแบบมันทำมาแบบ บูดๆอะไอ้เหี้ยแต่คนเขาอาจจะมีคน enjoy อย่างนั้นก็ได้ หรือคุณจะมาดูอนิเมะเรื่องนี้เพราะแบบมีตัวละครที่คุณชอบนักพากย์ที่คุณชอบหรือใดๆก็ตามถึงผมอยากจะให้ทุกคนเลิกดูอนิเมะอย่างนี้แต่ผมก็ตัดสินไม่ได้หรอกว่าพวกคนควรเลิกดูคุณอยากดูอะไรก็ดูไปเถอะเพราะว่าอย่างน้อยถ้ามันไม่เดือดร้อนใครมันก็พอแล้วเว้ยซึ่งตอนตอนนี้ผมยังคิดอยู่เหมือนกันว่าแบบผมจะดู Blue Lock ต่อไหมหลังจากดูภาคสองซีซั่นสองไปนะครับซึ่งตอนนี้คำตอบคือผมยังไม่รู้อะผมเป็นคนที่แบบเอาจริงๆผมสามารถหาความ enjoy จากสิ่งแย่ๆได้นะเว้ยอย่างอย่างกูดู X X Arm อะ animation แม่งเหี้ยกว่า Blue Lock อีกแต่กูแทบขำไม่หยุดเลยหรือแบบสี่ทรชนคนอันตรายอะไอหนังเหี้ยเนี่ยแบบ เนี่ย ไอสัตว์กูไปดูกับเพื่อนมาเว้ยแล้วมันก็น่าจะเป็นหัวข้อในคลิปถัดไปด้วยนะแล้วกูก็โคตรขำอะไอ้เหี้ยกูขำมากตอนฉากที่ตัวละครแม่งตายไอ้สัตว์แต่โดยใดๆนะถึงผมจะ enjoy กับไอ้พวกสิ่งเหล่านี้ได้นะเว้ยแต่ผมก็ไม่ใช่ว่าผม enjoy อย่างเดียวแล้วไม่รู้สึกหงุดหงิดนะมันก็มีความรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะตอนที่ดูผลงานอย่างเงี้ยเลยตอนนี้ผมจะคิดดูก่อนแล้วกันว่าแบบกูควรเอาเวลาอันมีค่าของกูไปเสียให้ Blue Lock หรือเปล่าอะกูดูแล้วกูอยากจะหดหู่แล้วอยากฆ่าตัวตายก็ได้ไอ้สัตว์แต่ยังไงก็ช่างเถอะผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว bye ครับ